สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมได้ทำการลง One UI เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในวิดีโอนี้ผมจะทำการเจาะลึกให้ดูนะครับว่า One UI สี่จุดศูนย์ ที่มีพื้นฐานบน Android 12 เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับ มีส่วนไหนที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็น่าใช้งานมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยตัว One UI เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Galaxy Unpacked Part สอง นะครับ ก็มาดูกันเลยว่าเมื่ออัปเดตมาแล้วเนี่ยใน เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี ตัวนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ และนี่ก็คือ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี ที่ผมทำการอัปเดต One UI สี่จุดศูนย์ เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราให้มาดูที่การ setting กันก่อนนะว่าอัปเดตจริงๆ ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ About Phone แล้วก็จะดูที่ตัว Software Information นะครับ จะเห็นแล้วข้างบนนะครับ One UI เป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ เป็น Android เวอร์ชัน สิบสอง นะ แต่ว่าบอกก่อนว่าตัวนี้ที่ผมอัปเดตไปเนี่ยเป็นตัว Beta นะครับ ต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนมากมายกว่าจะได้อัปเดตกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวที่ปล่อยให้ทุกคนได้เพื่อนๆได้อัปเดตกันเนี่ยอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงจากนี้ไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็แก้ไขเรื่องพวกบั๊กต่างๆนะครับ นี่ตัว Android 12 นะครับ เมื่อเวลากดเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนกับว่ากิมมิคของเขาคือไอ้ตัวนาฬิกาที่มันสามารถหมุนได้นี่นะครับ ก็ นี่นะครับโอเคทีนี้เรามาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของตัว widget นะครับ จริงๆ Android มันมี widget มานานแล้ว แต่ว่า widget ใน Android 12 เนี่ยเรียกว่าเป็นการ redesign ใหม่เลยนะครับ ดีไซน์ออกมาใหม่เลยให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามี widget ตัวไหนบ้างนะครับ ก็วิธีการกดค้างแล้วก็เลือกที่ตัว widget นะครับ ตัว widget ก็จะมีหลายตัวที่ผมมองว่าน่าสนใจแล้วก็ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัว Calendar ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับ มันสามารถเลือกรูปแบบได้ค่อนข้างที่จะหลายหลากหลายรูปแบบเลย ผมก็เลือกตารางใหญ่เลยนะครับแบบผมก็เลือกตัวตารางนี้เลยนะครับ เป็นตัว สี่คูณสอง ก็แสดงได้ชัดเจนดีว่ามี meeting อะไรบ้างนะครับ มีวันที่อย่างไรบ้าง แล้วก็จะมี widget เพิ่มขึ้นมาเยอะ โดยเฉพาะตัว ที่เป็นสภาพอากาศนะครับ widget ตรงนี้ดูน่ารักขึ้นเยอะนะครับ ดูเป็นมิตรมากขึ้นนะ อย่างนี้เป็น Dynamic Weather นะครับ ที่ผมใช้อยู่ตรงหน้าจอหลัก แล้วก็เรายังสามารถปรับตัว widget นะครับกว่าความใหญ่ความกว้างของมันได้ตามที่เราต้องการเลย นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับ แบบนี้ สามารถขยายเขาก็ได้นะครับ หดเขาขึ้นไปก็ได้เห็นไหม นี่นะครับ ชอบแสดงอากาศแบบว่าละเอียดละเอียดหน่อยก็เลือกอีกรูปแบบหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือเป็นความเปลี่ยนแปลงในส่วนที่หนึ่งนะครับ ถัดมาจะเป็นในเรื่องของตัว Control Center ข้างบนนะครับ ตัวตรงนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดดูผิวเผินนะครับ เรื่องของหน้าตาจะคล้ายคลึงกับตัวก่อนหน้า แต่ว่ามันจะมีตัว shortcut ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตัวแรกก็คือตัว Dark Mode ตรงนี้นะครับ สามารถมันจะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ได้แล้วเห็นไหมกดเป็นทางลัดเข้าสู่ Dark Mode นะครับ แล้วก็จะมีตัว Extra Dim นะครับ อันนี้ก็เหมาะกับการใช้งานสมาร์ทโฟนตอนกลางคืนนะครับ กดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะ dim แสงให้ค่อนข้างที่จะความสว่างน้อยใช้งานได้สบายตามากขึ้น แล้วก็จะมีพวกของตัว Live Caption นะครับที่เป็นฟีเจอร์ใน Android 12 นะครับ แล้วก็จะมีพวกเนี่ย Processing Speed นะครับตัวนี้นะก็จะเป็นเรื่องของการปรับความเร็วของสมาร์ทโฟน อารมณ์คล้ายๆ Gaming Mode นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นฟีเจอร์ที่เป็นพื้นฐานของตัว Android 12 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เมื่ออัปเดต One UI สี่จุดศูนย์ ก็จะได้รับฟีเจอร์ตรงนี้มาด้วยนะครับ โอเค นะก็จะเห็นว่าเราสามารถเพิ่มเติมข้อมูลได้นะครับ ก็จะมีเรื่องของพวกต่างๆ นานาถ้าเป็นมันเน้นเป็นช่วงของทางลัดนะครับ ในการเข้าถึงแอปพลิเคชันให้มันรวดเร็วมากขึ้นประมาณนั้นนะครับ โอเค ทีนี้พอหมดจากตัว Control Center ตรงนี้แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือในเรื่องของตัว Always On Display นะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่หลายคนน่าจะรอคอยรวมถึงผมเช่นเดียวกันนะที่ใช้งานสมาร์ทโฟน Samsung มาก็หลายรุ่นนะครับ คิดว่าฟีเจอร์ตรงนี้ค่อนข้างที่จะดี ตัว Always On เนี่ย แต่ก่อนมันจะเพิ่มได้แค่มันจะมีตัวเลือกแค่ สาม แถวนะครับ ก็คือ Tap for Show ก็คือแตะเพื่อให้มันโชว์ หรือว่าโชว์ตลอดเวลา หรือว่าตั้งให้มันโชว์เป็นตามเวลาที่เราต้องการนะครับ แต่ก็สุดท้ายอันนี้เพิ่มขึ้นมาใหม่ Always On จะโชว์ขึ้นมาเฉพาะเวลาที่มีการแจ้งเตือนเท่านั้นนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะ ก็เวลาวางมือถือทิ้งไว้ มีคนข้อความมาหรือแจ้งเตือนมาก็จะขึ้น Always On นะครับทำให้เราเห็นตัวแจ้งเตือนได้ง่ายขึ้น แล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้ก็จะสังเกตว่าตัว Pop up ตรงนี้จะมีขนาดที่เล็กลงนะครับ แล้วก็ดูสบายตามากขึ้น ดูลงตัวมากขึ้นกว่าเวอร์ชันก่อนหน้านะครับ นอกจากนี้ยังมีความน่าสนใจตรงที่หัวข้อข้างบนตรงนี้ สอง อย่างนะครับ ตัว device แล้วก็ media output นะครับ ผมกดให้ดูนะ ตัว media output เนี่ย กรณีที่ผมเชื่อมต่อกับหูฟังไว้นะครับ เราก็สามารถสลับตรงนี้ได้เลย อันนี้ถือว่าสะดวกดีมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นสมมติผมเชื่อมต่อ Galaxy Buds Pro ไว้แล้วผมฟังเพลงอยู่ แล้วผมต้องการให้ตัวลำโพงของโทรศัพท์มันดังอย่างเดียว ก็กดสลับจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่พอดีอันนี้ผมไม่ได้เชื่อมต่อตัว Galaxy Buds Pro ไว้นะครับ ก็จะมีตัว device ตรงนี้นะครับ มันก็จะเหมือนกับเปิดตัว SmartThings ของ Samsung ไว้นะครับ อย่างนี้เครื่องนี้มันเชื่อมต่อกับ Galaxy Buds Pro เชื่อมต่อ Galaxy Watch สี่ ก็จะแสดงตรงนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าดีนะ เป็นเป็นเหมือนทางลัดเข้าสู่ SmartThings ทีนึงทำให้เรารู้ว่าในขณะนี้มีอุปกรณ์อะไรเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเราอยู่บ้างนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของหน้าจอ lock screen นะครับ อันนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัว lock screen เองมันเพิ่ม widget ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ในส่วนของหน้าต่าง lock screen นะครับ หน้าหน้าต่าง lock screen คือหน้าต่างนี้นะครับ ถ้าเรากด double tap ที่ตัวนาฬิกาแบบนี้นะครับกด tap นาฬิกาปุ๊บมันจะมีตัว widget เพิ่มขึ้นมามากมาย เราสามารถไปตั้งได้นะครับ ว่าเราจะเปิดปิดตรงไหนนะ ทีนี้ความน่าสนใจคือนี่นะครับ เราสามารถกด voice recorder หรือว่ากดอัดเสียงโดยที่เราไม่ต้องปลดล็อกสมาร์ทโฟนได้ ผมว่าฟีเจอร์ตรงนี้ทำให้การใช้งานมันค่อนข้างจะสะดวกมากขึ้นเยอะเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแอนิเมชันตอนชาร์จไฟนะครับ นี่ผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามดี เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ ก็เวลาที่เราชาร์จไฟ มันจะขึ้นแอนิเมชันออกมาเป็นแบบใหม่นะครับ นี่เป็นกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวชาร์จก็หมุนหมุนหมุนไป แล้วก็จะพร้อมขึ้นสัญลักษณ์ข้างล่างนะครับให้ดูอีกทีนึง ถัดมานะครับเป็นความเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัว Samsung Keyboard นะครับก็ Samsung Keyboard เมื่ออัปเดต One ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ไปแล้วมันจะมีโลโก้ตัว Emoji ขึ้นมาตรงนี้นะครับเราก็กดเข้าไปตัว Emoji เนี่ยมันสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นนะครับแล้วก็มีพวก Third Party ต่างๆด้วยเราสามารถไปกำหนดในส่วนของการตั้งค่าได้ไม่ว่าจะเป็นตัว Bitmoji นะครับตัว Mojitok นะครับแล้วก็ตัว Giphy พวกนี้ Spotify พวกนี้เราสามารถแชร์ข้อมูลต่างๆนะครับผ่านทางตัว Samsung Keyboard ตรงนี้ได้เลยนะครับผมยกตัวอย่างตัว Emoji ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับตัว GIF อันนี้ก็มีมาให้ใช้งานเยอะเหมือนกัน รวมถึงตัว Emoji ที่เราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ให้มันเหมือนเป็นตัวเราแทนเป็นให้เหมือนเป็นตัวแทนของเรานะครับ ก็สามารถส่งไปได้เลย แล้วก็สามารถส่งข้ามแพลตฟอร์มได้นะครับ นี่ผมทดลองและส่งให้กับน้องที่ใช้งานตัว iPhone อยู่นะครับ ก็จะเห็นเป็นไฟล์ GIF นะครับ ลักษณะแบบนี้ เรากดไปนะครับ แล้วก็ส่งรูปอันนี้ผมเซตตัว Emoji แบบตัวเองไว้นะครับ อย่างเช่นส่งไปเป็น ขอบคุณครับอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ GIF ส่งไปที่เพื่อนของเราได้เลยนะครับ เพื่อนก็สามารถกด add กดอะไรใน Story ได้ มันเป็นเหมือนการส่งภาพไปนะครับ ก็ทำให้รูปแบบการใช้งานของตัวคีย์บอร์ดที่มันติดอยู่ติดเครื่องมาเนี่ย มันมีฟีเจอร์เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในตัว Android 12 หรือว่า One UI สี่จุดศูนย์ ความเปลี่ยนแปลงถัดมาจะอยู่ที่ interface ของตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ผมว่าหลายคนรอคอยรวมถึงผมนะครับ ผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เอามาดูกันว่าเปลี่ยนแปลงอย่างไร เอาล่ะเราเข้ามาที่หน้าต่างของตัว interface กล้องนะครับ ผมว่าหลายคนอาจจะเห็นแล้วล่ะว่ามันเปลี่ยนแปลงตรงไหนไปก็คือตรงนี้นะครับในเรื่องของระยะเลนส์ก่อนหน้านี้สมาร์ทโฟน Samsung ทุกรุ่นเลยว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามรุ่นล่างไปจนถึงรุ่นบนสุดนะครับ ระยะเลนส์ของเขาเนี่ยมันจะไม่แสดงเป็นตัวเลขเหมือนแบรนด์อื่นนะครับ มันจะแสดงเป็นต้นไม้ ต้นไม้หนึ่งต้น ต้นไม้สองต้น ต้นไม้สามต้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ปัญหาของการแสดงต้นไม้สำหรับผมคือ มันไม่ค่อยเห็นภาพแล้วก็มันสื่อได้ค่อนข้างยากนะครับ พอมาเปลี่ยนเป็น One ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ เนี่ย มาใช้ตัวเลขเหมือนแบรนด์อื่นแล้วสักทีนะครับ ศูนย์จุดหก นี่ก็คือระยะของเลนส์ Ultra Wide นะครับ หนึ่ง เท่า สาม เท่า สิบ เท่านะครับ เป็นแบบนี้สักทีก็ถือว่าเหมือนคนอื่นแล้วเนาะ ก็ไม่ต้องปรับตัวในการใช้งานกันเยอะมากนะครับ แล้วก็มันยังจะเปลี่ยนไปจนถึงตัวโหมด Pro นะครับ สมมติว่าผมเปลี่ยนมาถ่ายด้วยโหมด Pro แทนนะครับ นี่สัญลักษณ์ของมันจะเป็นความ Pro มากขึ้น จากระยะการซูมตัวเลขก็จะกลายเป็น เลนส์ wide นะครับ เลนส์ปกติ เลนส์ ultra wide แบบนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในส่วนของตัว interface กล้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันเปลี่ยนแปลงไปในตัวของกล้องนะครับคือตัว Single Take Single Take หลังจากที่อัปเดต One ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ไปแล้วเนี่ยนะครับ มันสามารถกด Single Take ได้นานกว่าเดิมนะครับ ก็เรียกได้ว่าใครที่ชอบถ่าย Single Take เมื่ออัปเดต One ยู ไอ สี่จุดศูนย์ ก็น่าจะถูกใจมากขึ้น เพราะว่าสามารถเก็บช่วงเวลาได้นานมากขึ้นนั่นเองครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Multitask ที่มันผมว่ามันสามารถปรับแต่งแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นจากเดิมนะครับอ่ะง่ายๆนะครับ เราปัดหน้าจอตรงนี้มา สมมติว่าผมต้องการที่จะดึงตัว Spotify มาให้เปิดเป็นแบบหน้าต่างลอยนี่นะครับ ทีนี้ตรงแท็บข้างบนตรงนี้นะครับมันจะมีตัวเลือกขึ้นมาค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ อย่างแรกอันนี้ก็คือเราจะทำการทำให้มันเป็นโปร่งนะ ชัดโปร่งก็เวลาที่เราใช้งานก็ปรับได้ตามที่เราต้องการนะครับ หรือจะเป็นการย่อหน้าต่างไปเก็บไว้ข้างบนตรงนี้นะครับ ก็ไปปรับประยุกต์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัว YouTube นะครับ หรือว่าจะเป็นการเปิดตัว Spotify แบบนี้ หรือจะเป็นการเปิดอีเมลนะครับเนี่ยก็ทำให้การใช้งานมันดูค่อนข้างจะสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แบบนี้สมมติว่าเป็น YouTube ใช่ไหมผมก็ทำการทำตัว Pop up View ไว้แบบนี้นะครับ เราก็สามารถ ดู YouTube ได้เลยนะครับ สมมติผมจะดู นี้แล้วกันดูลาลิสานะครับ เห็นไหมก็สามารถดูวิดีโอบนหน้าจออื่นๆได้แล้วนะครับ ในขณะที่สมมุติว่าผมจะทำการเล่น Facebook ไปด้วยก็เปิด Facebook ได้ในหน้าต่างเต็มได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สมัครตัว YouTube Premium ไว้นะครับ เวลาเรากดย่อแอปมันก็จะดับไปนะครับ นี้ต้องรู้ไว้ก่อนนะ แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงอย่างสุดท้ายนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นฟังก์ชันหลักของตัว Android 12 เลยก็คือในเรื่องของ Privacy หรือว่าความเป็นส่วนตัวของเรานะครับ หลังจากที่อัปเดต One UI สี่จุดศูนย์ ไปเนี่ยนะครับ ต่อให้เราไม่ทำการ รีเซ็ตเครื่องนะ เวลาเข้าแอปครั้งแรกเลย มันจะต้องการมันมันจะมีการทำการขออนุญาตการเข้าถึงต่างๆ ก่อนนะครับ มันจะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆ ก็เราก็กดให้อนุญาตไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมว่ามันดีมากๆเลยก็คือในส่วนของการเรียกใช้ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ของตัวเครื่องนะครับอาอย่างเช่นผมเปิดตัวแอปกล้องนะครับ เปิดแอปกล้องแบบนี้ จะเห็นว่ามุมข้างบนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเห็นไหมจุดสีเขียวๆตรงนี้นะครับ จอไม่ได้เป็น dead pixel หรือ bright pixel นะครับ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์แสดงว่ากล้องของเรากำลังถูกเปิดอยู่ ไม่ว่าจะเป็น คือมันไม่ได้เฉพาะว่าเป็นแค่แอปกล้องนะครับ เป็นแอปอื่นๆที่มันเรียกใช้งานกล้องเนี่ย เราจะรู้เลยว่ามันจะเปิดกล้องตรงนี้ ดูจากตรงนี้นะครับ จะมีการแจ้งเตือนแล้ว หรือถ้าเกิดว่ามีการเรียกใช้ไมโครโฟนก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่างผมเปิดตัว Google Assistant ไว้ก็จะนี่นะครับ ขึ้นเป็นสัญลักษณ์ไมโครโฟนข้างบนตรงนี้ ก็จะได้รู้กันแล้วว่าทีนี้ มีแอปไหนเรียกใช้งานกล้อง เรียกใช้งานตัวไมโครโฟนอยู่ก็จะได้ระวังกันได้นะครับ มาถึงประเด็นสุดท้ายนะครับ ที่ผมว่าหลายคนค่อนข้างให้ความสนใจแล้วก็ค่อนข้างกังวลในการอัปเดตเฟิร์มแวร์แต่ละครั้งนะครับ ว่าแบตเตอรี่เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ผมอัปเดต One UI สี่จุดศูนย์ ตัว Beta นะครับย้ำอีกทีว่าเป็นตัว Beta นะ บน เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เมื่อเทียบกับ One UI เวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ ผมว่าแบตเตอรี่มันไม่ได้ ใช้งานได้ยาวนานหรือว่าใช้งานได้สั้นลงจากเดิมผมว่ามันก็ใกล้ๆของเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายใจได้แล้วก็เมื่อมีการปล่อยอัปเดตออกไปเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้อัพกันนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของตัว security patch มันก็จะอัปเดตให้มันใหม่ขึ้นด้วยแล้วก็ตัวฟีเจอร์ต่างๆที่เพิ่มขึ้นมามันค่อนข้างน่าสนใจโดยเฉพาะตัว privacy เองนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะสำหรับเวลาที่บางทีเราโหลดแอปมาเราไม่รู้เนาะว่าแอปแต่ละแอปเนี่ยเขาเรียกใช้งานฮาร์ดแวร์ส่วนไหนบ้างเราก็จะได้ระวังกันถูกนะครับดูจากบริเวณมุมขวาบนประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดต One UI สี่จุดศูนย์ ที่มีพื้นฐานบน Android 12 บน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นใน One UI สี่จุดศูนย์ นะครับหรือว่า Android 12 ของสมาร์ทโฟน Samsung ทุกรุ่นเลยนะครับนี่ผมยกในรุ่นตัวท็อปมาให้ดูกันนะครับก็ความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะ อย่างแรกเลยคือในเรื่องของ User Interface นะครับมีความดูมินิมอลมากขึ้นนะครับไอคอนก็ดูดีขึ้น แล้วก็เรื่องของการแจ้งเตือนต่างๆ รวมถึงฟีเจอร์ที่หลายคนตามหามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Always on Display ที่แจ้งเตือนขึ้นมาเฉพาะเวลาที่มีแจ้งเตือนนะครับ ก็ทำให้ประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นด้วย หรือจะเป็นในเรื่องของ interface กล้องนะครับที่ปรับมาให้เหมือนกับสมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่นแล้วนะครับ รวมถึงการใช้งานโดยรวม ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ใช้งาน Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี มาเนี่ย ส่วนตัวผมว่าเหมือนได้ใช้สมาร์ทโฟนเครื่องใหม่เลยนะครับ ก็สำหรับตัว One UI สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็จะเริ่มทยอยอัปเดตได้ไปหลังจากสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ติดตามดูอีกทีนึงว่า Samsung จะปล่อยอัปเดตในประเทศไทยมาเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับ One UI เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วย สวัสดีครับ